วันนี้เรานำสารอาหารต่างๆที่น่าสนใจและมีส่วนในการสร้างเม็ดเลือดแดงให้ร่างกาย อยากรู้ไหมว่าสารอาหารเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันค่ะ ผัก 4 ชนิดเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งเป็นผักรสเย็นมีสรรพคุณถอนพิษเบื่อเมาสำหรับรากผักบุ้งนั้นมีสรรพคุณถอนพิษผิดสำแดง ผักบุ้งยังช่วยให้เจริญอาหารเป็นยาถอนพิษอย่างดี ช่วยบำรุงธาตุและมีสรรพคุณที่น่าสนใจคือ สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงได้เช่นกัน ชนิดที่ 2 ก็คือ ผักคะน้า ผักคะน้าเป็นผักที่ให้วิตามินหลากหลายชนิด เช่น เบต้าแคโรทีน ซึ่งมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และมะเร็งปอด ให้วิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้เกิดความชุ่มชื้น และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันโรค มีความแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น นอกจากนั้นคะน้ายังมีแคลเซียมที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและที่สำคัญคะน้ายังมีสารต้านอนุมูลอิสระนั้นก็คือ วิตามินซีและเบต้าแคโรทีน โดยปกติแล้วร่างกายของคนเราจะมีการเปลี่ยนวิตามิน A ที่มีผลต่อการบำรุงสายตา เพื่อเสริมสร้างสุขภาพผิวพรรณและต้านทานการติดเชื้อ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ยังไม่พอคะน้ายังให้โฟเลตและธาตุเหล็กสูง ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้จำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง ผักชนิดที่ 3 ก็คือ ผักโขม ผักโขมเป็นผักใบเขียวที่อุดมด้วยวิตามิน A กรดโฟเลต แคโรทีน โพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม โปรตีน สังกะสี ไฟเบอร์ ธาตุเหล็ก และวิตามินซีเยอะเลยใช่ไหม แถมยังเป็นผักที่เปี่ยมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและมะเร็งปอด ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยชะลอความแก่ และช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ที่น่าสนใจก็คือ ผักโขมยังมีส่วนสร้างเม็ดเลือดแดงให้ร่างกายด้วยนะคะ ผักชนิดที่ 4 ก็คือตำลึง เป็นผักที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย เช่น สามารถดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ดับพิษฝี แก้ตัวร้อน แก้คัน และปวดแสบปวดร้อน สำหรับสรรพคุณของตำลึงสามารถรักษาโรคเบาหวาน ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ รักษาแผลอักเสบ แก้หูสวัสดเริม แก้ตาช้ำตาแดง ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง และเอาใจสาวๆได้เป็นอย่างดี เพราะตำลึงสามารถทำให้ใบหน้าเต่งตึงได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นผัก 4 ชนิดนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เมื่อทราบถึงสารอาหารที่ได้จากผักต่างๆ ที่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงให้แก่ร่างกายไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ไปหามาประทานกันนะคะราคาถูกนะคะ หาได้ตามท้องตลาดหรือตามริมรั้วนะคะ